สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสีหรือว่า color นั่นเอง ว่าสีเนี่ยเรามองเห็นได้ยังไง แล้วแต่ละสีเนี่ยมันเกิดจากสีอะไรผสมกับอะไรจึงออกมาเป็นสีนั้นๆ เราไปดูกันเลยนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าเราเนี่ยมองเห็นสีได้ยังไง เพราะว่าแสงนะคะส่องลงมาที่วัตถุ แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาของเรา จากนั้นเนี่ยจะส่งไปที่สมอง แล้วประมวลผลออกมาเป็นสีให้เราเห็นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนในเรื่องวงจรสีกันค่ะว่า แต่ละสีเกิดมาได้ยังไง อะไรผสมกันบ้างไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ สีขั้นที่1ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนั่นเอง ครูจะลงในสามเหลี่ยมในสุดนี้นะคะ สีแรกของเราก็คือสีแดงนะคะ ต่อมาก็คือสีเหลือง และสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินนะคะ ทั้ง3สีนี้นะคะ แดงเหลืองน้ำเงิน เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรคะเราจะเรียกว่าแม่สีนั่นเอง แม่สีหรือสีขั้นที่1นะคะ เราจะนำมาผสมกัน จะทำให้เกิดเป็นสีขั้นที่2ค่ะ อย่างสีแรกนะคะ ที่จะเกิดเป็นสีขั้นที่2 เราจะนำสีแดงและสีน้ำเงินมาผสมกัน จะเกิดเป็นสีอะไรคะสีม่วงนั่นเองค่ะ จากนั้นเราได้สีขั้นที่2แล้วใช่ไหมคะ เราจะนำมาใส่ในวงจรสีด้านนอกนะคะต่อมาเราก็จะนำสีเหลืองและสีน้ำเงินมาผสมกัน ก็จะเกิดเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวก็จะเป็นสีขั้นที่2 ครูก็จะระบายลงตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ลืมที่จะระบายลงที่วงจรสีด้านนอกด้วยนะคะและสีที่3นะคะ ในสีขั้นที่2ของเรา ก็จะคือสีแดงและสีเหลือง นำมาผสมกัน ก็จะเกิดเป็นสีอะไรคะ นักเรียนดูในจานสีของครูได้เลย ก็จะเกิดเป็นสีส้มนั่นเอง สีส้มนะคะก็จะเป็นสีขั้นที่2ที่เกิดจากสีแดงและสีเหลือง ครูก็จะระบายลงที่วงจรสีด้านนอกด้วย ค่ะ สรุปแล้วสีขั้นที่2ของเราก็จะมีทั้งหมด3สีนั่นเองก็คือส้มม่วงและเขียวนะคะ เกิดจากสีขั้นที่1ผสมกัน ต่อมาก็คือสีขั้นที่3นะคะ ก็คือการนำสีขั้นที่1และขั้นที่2มาผสมกัน อย่างสีแรกก็คือสีแดงและสีส้มนะคะ ผสมกันเราจะเรียกว่าสีส้มแดงนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำสีแดงซึ่งเป็นแม่สีมาผสมกับสีขั้นที่2สีม่วง ก็จะเกิดมาเป็นสีม่วงแดงนะคะ ต่อมานะคะ เราจะนำสีน้ำเงินซึ่งเป็นแม่สีมาผสมกับสีม่วงซึ่งเป็นสีขั้นที่2นะคะ นักเรียนดูจากจานสีด้านซ้ายนะคะ จะผสมออกมาเป็นสีอะไรคะ เรามาลองเดาดูกัน สีม่วงน้ำเงินนั่นเองค่ะ สีต่อมานะคะ เกิดจากการนำสีน้ำเงินและสีเขียวมาผสมกัน จะเกิดเป็นเขียวน้ำเงินค่ะ สีต่อมาเกิดจากการนำสีเหลืองซึ่งเป็นแม่สีมาผสมกับสีเขียวซึ่งเป็นสีขั้นที่2ผสมกันออกมาก็จะเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำสีเหลืองซึ่งเป็นแม่สีมาผสมกับสีส้มนะคะ ก็จะเกิดมาเป็นสีส้มเหลืองนะคะ เราก็จะได้ครบแล้วนะคะ ทั้งวงจรสีของเรา จากนั้นเรามาลองสรุปกันนะคะว่าในวงจรสีของเรา มีอะไรบ้าง สีขั้นที่1หรือเรียกว่าแม่สีนะคะ จากนั้นนำแม่สีมาผสมกันก็จะเกิดเป็นสีขั้นที่2ได้แก่สีส้ม สีม่วงและสีเขียว จากนั้นนะคะนำสีขั้นที่2ผสมกับแม่สีแล้วก็จะเกิดเป็นสีส้มแดง นำสีม่วงผสมกับสีแดงเกิดเป็นม่วงแดง นำสีม่วงมาผสมกับสีน้ำเงินก็จะเป็นม่วงน้ำเงิน สี เขียวมาผสมกับ สีน้ำเงินนะคะ ก็จะเกิดเป็นเขียวน้ำเงิน สีเขียวผสมกับสีเหลืองก็จะได้เป็นเขียวเหลือง และสีส้มนำมาผสมกับสีเหลืองก็จะเกิดเป็นส้มเหลืองนั่นเองนะคะ ในสีขั้นที่3นะคะ เราก็จะมีทั้งหมดกี่สีคะ6สีนั่นเอง 2 3 4 5 และสีที่ 6 นะคะ ในวงจรสีของเรามีทั้งหมดกี่สีคะ 12 สีนั่นเอง แบ่งเป็น 3 ขั้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องวงจรสีที่ครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำลงในใบกิจกรรมที่ 2 ของเรา เดี๋ยวครูจะส่งตัวอย่างใบงานไปให้นะคะ และนักเรียนทำเหมือนครูได้เลย ไปค่ะ เราไปดูวิธีการทำใบงานกันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาทำใบงานกันนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นตามนี้นะคะ อย่างเช่นช่องสีขั้นที่ 1 นะคะ เราจะเรียกว่าแม่สีใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะระบายสีและเขียนชื่อสีลงไปในวงกลมเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาเรียนเรื่องการไล่ค่าน้ำหนักสีกันนะคะ การไล่ค่าน้ำหนักสีนะคะ มีความสำคัญยังไง เราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องวงจรสีอันนี้กันไปแล้วใช่ไหมคะ ครูก็จะมาสอนการนำสีมาไล่ค่าน้ำหนักกัน ไล่ค่าน้ำหนักไปทำไม การไล่ค่าน้ำหนักเนี่ยนะคะ ทำให้เรารู้ว่าแสงและเงาควรอยู่ตรงไหน ทำให้นักเรียนเนี่ยระบายสีได้ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้น เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะว่าเราจะนำสีมาไล่ค่าน้ำหนักยังไง มาค่ะ เราจะมาไล่ค่าน้ำหนักสีกัน แล้วการไล่ค่าน้ำหนักเนี่ยมีความสำคัญยังไง นักเรียนสังเกตที่ผลส้มรูปนี้นะคะ ที่ครูขึ้นมา ส้มเนี่ยนักเรียนสังเกตนะคะว่าส้มเนี่ยเขามีความแบบว่าสีส้มทั้งลูกเลยไหม สีเขาเท่ากันทั้งลูกเลยหรือเปล่า สีเขาเท่ากันแบบนี้เลยไหม แบบเท่ากันทั้งลูก เสมอกันทั้งลูกเลย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าส่วนด้านบนของเขามีความเงา ส่วนตรงนี้ นี่คือความเงาที่เรามองเห็นใช่ไหม ส่วนด้านล่าง สีส้มก็ไม่เท่ากันอีก ทำไมล่ะ เพราะว่าส้มเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นมีส่วนที่มืดและส่วนที่สว่างที่สุด ด้านล่างจะเป็นสีส้มที่เข้มมากกว่า เห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะ แสงและเงาถึงสำคัญ เราถึงต้อง การระบายสีเนี่ยถึงต้องมีการไล่ค่าน้ำหนัก เพื่อให้หนูเนี่ยสามารถไล่สีของรูปทรงได้ ไล่สีของผลไม้หรือรูปที่หนูอยากจะวาดได้ มาค่ะ เราก็จะมาไล่ค่าน้ำหนักกันนะคะ เราจะเริ่มระบายที่หมายเลข2ก่อนในน้ำหนักที่อ่อนนะคะ ไปหาหมายเลข7มาค่ะ ต่อมาเราก็เริ่มที่หมายเลข3นะคะ ไปหาหมายเลข7เหมือนกัน ต่อมาก็เป็นหมายเลข4ไปหาหมายเลข7ระบายพยายามระบายไปในทางเดียวกันนะคะ ไม่งั้นภาพจะออกมาไม่สวยนะคะ ต่อไปหมายเลข5ระบายไปหาหมายเลข7หมายเลข6ระบายไปหาหมายเลข7แล้วก็หมายเลข7คนเดียวเลย เราก็จะได้การไล่ค่าน้ำหนักมาแล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยนำการไล่ค่าน้ำหนักนะคะ ไปทำในใบงานเนาะค่ะเดี๋ยวในใบงานของนักเรียนนะคะ ก็จะมีรูปวงกลม2รูปนี้ เดี๋ยวครูจะมาลองระบายให้ดูว่าระบายยังไง การระบายวงกลมเนี่ยค่ะเราก็คือการยกแถบสีการไล่ค่าน้ำหนักด้านบนเนี่ยมาลงในวงกลมแทน เห็นไหมคะหมายเลข1สว่างที่สุด และไปถึงหมายเลข7จนเข้มที่สุด เราก็จะเริ่มเหมือนการที่เราระบายแถบด้านบนเลย เริ่มจากหมายเลข2มาหาหมายเลข7หมายเลข3มาหาหมายเลข7หมายเลข4ค่อยๆระบายมาหาหมายเลข7พยายามระบายให้ไปในทางเดียวกันนะคะ หมายเลข5มาหาหมายเลข7เหมือนเดิมเลย และหมายเลข6มาหาหมายเลข7นะคะ จากนั้นให้นักเรียนลบขอบส่วนเกินให้เรียบร้อยและเก็บรายละเอียดของภาพให้ดูเป็นรูปทรงมากขึ้นนะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งเห็นไหมคะครูก็จะหันทิศทางของแสงเข้าไปคนละทางกัน อย่างภาพนี้แสงเข้าทางด้านไหนคะ ด้านขวานั่นเองแปลว่าด้านขวาจะต้องสว่างกว่า ส่วนด้านซ้ายจะต้องมีความเข้มหรือมีความมืดมากกว่า เราก็จะระบายเหมือนกันเลย แค่เราสลับทางกันนะคะ ก็จะเริ่มจากหมายเลข2ไปหาหมายเลข7 3ไปหาหมายเลข7 4ไปหาหมายเลข7 5ไปหาหมายเลข7 6ไปหาหมายเลข7และหมายเลข7จากนั้นก็เก็บรายละเอียดด้านนอกเหมือนเดิมเลย ค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าการไล่ค่าน้ำหนักเนี่ยทำให้ภาพเกิดเป็นรูปทรงและมีมิติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ลองไปทำในใบงานของตนเองนะคะ แล้วนำมาส่งครูในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ